On Monday night over Russia, which took Denmark through to this stage. It was two defeats in the first two games. That
Is dealing with an incident.
Quite a house, isn't it?
Yeah. ดอกไม้สีม่วงๆ โรดิเดนดรัม <laughs> เอิ้นบ่ถืกจักเทื่อ เพิ่นจ้า ดอกสีม่วง
Rhododendron.
โรดิเดนดรัม
The incredible thing about this book is you're able to speak to people who
สวยงามมาก สวยมากค่ะทุกคน
It would be a sport in itself. The technology would be amazing. Workplaces would be designed around it. If women had been around political tables deciding things like, which may sound very boring, but like hygiene laws, it would have developed a loo roll that's free in toilet.
หลังอันนี้เป็นบีชนะคะทุกคน นี่นี่นี่ อันนี้บีช
Presumably, this is
ว้าว
sort of boys need to learn
ถึงแล้วค่ะ คาร์พาร์ค
I think so. And boys, yeah, boys used to be sat out of the classroom and sort of very around this, but our sex and health education around this, sex and relationships it's called, has only just been updated. I think COVID delayed that slightly, so there's lots
จอดได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
that should. But I'm a pragmatist, Emma. I don't believe
จอดได้ทั้งวันเลยนะคะ
should know about these things. What I think, what I'm asking
แล้วก็มาเดินกัน
they don't say.
ดูค่ะทุกคน โอ้โหย เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลยนะ เรือคายัก พายคายักกันจ้ะ โอ้ยจ้ะ อุ้ย เขาเจ้ามาเป็นกันเป็นกลุ่มเลย นู้น เอาเรือลงทางนู้นจ้ะ ตรงฝั่งนู้นนะ เจ้าไป มากลุ่มใหญ่เลยเด่นเนาะ โอ้ยจ้ะ วิวงามงามจ้ะทุกคน วิวสวยมาก มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ อากาศดี แต่ว่าฝนเหมือนจะตกตอนช่วงบ่าย นู่น เบิ่งจ้ะ เบิ่งหน้าผาฝั่งนู่น สูงสูง หน้าผา แล้วก็ย่างรอบขอบทะเลไปนี่ละจ้าทุกคน พาไปย่างเลาะนะจ้าเนาะ จ้าทุกคน งามงาม มันเขาเจ้ากำลังเล่นเรือฝั่งนู้น เห็นไหม ตรงนู้นน่ะ คนหลายหลายจ้ะมื้อนี้ งามงาม แต่มื้อนี้เหมือนฝนจะตกเลยอะ ฝนจะตกฝั่งโน้นเนาะ ฝนจะตกค่ะทุกคน ไปจ้ะ ไปเดิน จ้ะทุกคน สวยงามมาก อันนั้นจะเป็นหน้าผานะจ๊ะเนาะ เป็นผา เป็นชั้นหินเนาะจ้ะ ชั้นหิน โอ้ งามจ้ะ งามงามงาม เป็นหม่องจอดรถ โอ้นะ โอ้ นางจอดรถไว้พุ้น นั่นจ้ะทุกคน สวยงามมาก แดดออกสะท้อนใส่หน้าผาเนาะจ้ะ นู่นน่ะ งามงามจ้ะทุกคน งามหลาย งามหลาย มองเห็นเรือใหญ่พร้อม พู้นอะ เรือใหญ่เนาะจ้ะ ฝั่งนู้นน่ะ จะเป็นวิวข้างบนนะจ๊ะเนาะ นี่ก็จะเป็นทุ่งข้าวบาเล่ค่ะทุกคน ข้าวบาเล่ สีเหลืองทอง โอ้ย เหนื่อยมากค่ะทุกคน โอ้ย จะเดินใกล้ โอ้ย อันนี้ก็ผักกาดสนิมจ้า นี่ผักกาดสนิม อ่ะ อย่าไปเดินใกล้ผา ถอยออกมา คะน้าจ้าทุกคน คะน้ากำลัง ว้าทุบนะ เขากำลังเป็นเม็ดเนาะจ้าเนาะ คะน้า คะน้าทะเลจ้า ซีแคล คุณจ้ากำลังเป็นเม็ดเนาะจ้าเนาะ กำลังเขียวเป็นเม็ดอยู่ โอ้ หลายจ้า หลาย นำตามริมผานี่จ้า เป็นคะน้า นี่เบิ่งหมากต้นนี้ นี่จ้า เยอะมากค่ะทุกคน เยอะมากๆ ฝั่งนู้นนะ แต่ติดริมผาเลยจ้ะนี่ โอ้ จะวินจักหน่อยนะจ้ะเนาะ ผาสูงชันมากค่ะทุกคน โอ้ ถอยกันนาง นี่ก็จะอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ข้าวบาเล่จ้ะ อู้ เหลืองทองงามมาก โอ้ น่าจะคน อู้ ผักกาดสนิมจ้ะ หลายหลาย ผักกาดหินเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะ ผักกาดป่า เพิ่นพาเอิ้น เพิ่นจ้ะ กำลังเป็นหมาก เต็มทุ่งเลยจ้ะ นี่จ้าทุกคน ทางเดิน ทางเดินก็เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะทุกคน
Lovely. Quite
That is have seed. Have seed. This one not. <laughs> นี่เม็ดแล้วจ้ะนี่ ดอกเหลืองๆ นี่กลายเป็นเม็ดไปละ
Morning.
Good morning. ข้างทะเล
Not very popular, that one.
ข้างทะเลเลยนะคะ เนี่ย
Mind your legs. Morning, cows.
Morning cow. Oh, it's okay. Sorry, sorry.
Yeah, I see the dog.
Hello. จ้าทุกคนวิวงามงาม
Jurassic Coast.
Jurassic Coast แดนไดโนเสาร์นะจ๊ะเนาะเพิ่นเอิ้นอัน ไปทุบก้อนหินนั่นก็สิไปพ้อพวกซากฟอสซิล พวกของฟอสซิลของไดโนเสาร์ได้จ้า นำก้อนหินนำหยังจั่งซี้ เขามาทุบ เขาทุบเล่นๆนะจ้า แต่ว่ามันก็ไปเจอนะจ้าเนาะ เจอซากของไดโนเสาร์ เป็นฟอสซิลสัตว์ต่างๆนะจ้า อยู่นี่ หลายหลาย มันก็ได้ โอ้ย น้ำทะเลแหมจ้า งามงาม เป็นสีฟ้าเด้อจ้าทุกคน เป็นสีฟ้า เป็นสีเขียวเขียว เขียวเขียวฟ้าฟ้า งามหลายจ้า โอ้ย งามงามงามจ้าทุกคน บ่ให้หลงใหลได้จั่งใดเนาะ หม่องนี้เนาะ พุ้นนะจ้า พุ้น งามจ้า จะบอกว่าคะน้าทะเลเต็มขอบข้างทางเลยจ้า ผู้ใดสิมาเก็บ ทุกคน คะน้าทะเลก็เกิดนำไปจั่งซี้จ้า เกิดนำข้างริมผานะจ้าเนาะ หลายหลาย อันนี้ก็เป็นทางเดิน ทางเดินจ้ะ หันมาทางนี้ อ้ายพักเสือเมียเบิ่งจ้า อู้ หน้าผาแหม พุ้นน่ะ โอ้ ทางเดินก็รอบๆขอบๆนะจ้า พุ้นเขาเจ้าย่างมาแล้ว พุ้นน่ะ สูงๆพุ้น ไปจ้า ไปต่อ
It's black, isn't it?
Yeah. หน้าผาแม่จ้า เบิ่งจ้า เต็มไปด้วยดอกอันนี้แหละ โอ้ งามจ้ะ งามงาม
Yeah.
โอ้ เป็น
And that's what I think those are as well.
Yeah.
Same.
โอ้ ถึงว่าข้างล่างเป็นพื้นเป็นสีนั่นเนาะจ้ะเนาะ Yeah. เป็นหินเนาะจ้ะเนาะ เป็นพื้นอีหยัง ภาษาอีสานบ้านนั้นก็เป็นพะลานหินจ้ะ เบิ่ง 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 มันมีจะลง แตกจ้ะ เป็นแผงแตกไปเรื่อยๆจ้ะ พะลานหินนะจ้ะเนาะ What is that?
It's just a stream.
Wow.
When it rains heavily, there'll be a lot of water come down here, and then that washes away the mud
ทุ่งข้าวบาเล่
to make it deeper.
Yeah. ยามฝนตกเนาะจ้ะเนาะ น้ำก็จะไหลลงคลองนี่แหละ เป็นช่องเป็นปล่องระหว่างเขาแตก ดอกแครอทจ้ะ ดอกแครอทป่า ต้นแครอทป่านะจ้ะเนี่ย เต็มเลยจ้ะ เต็มทุ่งเลย เต็มข้างทางเดินนะจ้ะเนาะ โอ้ สวยงาม งามมาก ดอกไม้สวยมากค่ะทุกคน ดอกแครอทป่า แครอทป่านะจ๊ะเนาะ งามงามจ้ะ พักเหนื่อยค่ะทุกคน พักเหนื่อย กินข้าว ยังต้องไปต่ออีกไกลนะคะ โน่นค่ะทุกคน โน่นเขาเจ้าเดินขึ้นข้างบน นี่จ้ะ โน่นเขาเจ้าเดินขึ้น จะบอกว่างามมากค่ะทุกคน สวยมาก สวยมากค่ะทุกคน แต่ลมนิดนึง ลมนิดหน่อย แต่ก็พอหายร้อน เมื่อกี้เดินขึ้นเขาค่ะทุกคน ร้อนมาก เดินขึ้นเขาแล้วก็ แต่ก็ระวังหน้าผาด้วยนะ ตรงนี้เป็นหน้าผา คนก็มาเดินเยอะเหมือนกันนะวันเนี้ย โอ้ย งามมากค่ะทุกคน งามมากค่ะทุกคน สวยมาก จะบอกว่าสวยมากมาก สวยมาก นี่สวยมากค่ะทุกคน ชมพูปนขาว เห็นผักหยังก็เก็บจ้าทุกคน เก็บเอาจ้า ผักกาดสนิม เอิ้นผักกาดป่า
So much later this year, isn't it?
ผักกาดป่าได้จ้าตัวนี้ โอ้ งามหลายจ้า นี่ฮอดผักขมด้วยจ้า
What's that one?
Mustard, white mustard.
จ้ะ โอ้ งามจ้ะทุกคน งามงาม กำลังเป็นดอกอ่อนๆ อยู่ อ้ายเก็บซอยเพิ่นเด้ เพิ่น โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปจ้าทุกคน มีผักหยังก็เก็บผักนั่นจ้า เห็นหยังก็สิเก็บเนาะจ้า มื้อนี้นางสิไปเก็บคะน้า <laughs> ไปเก็บคะน้าทะเลจ้าทุกคน มื้อนี้ได้ผักอันนี้พร้อม ข้างทางเนาะจ้าเนาะ ก็เก็บในๆ แน่จังบ่มีหมาเยี่ยวใส่เนาะจ้า อู้ นี่นางว่าผักตั๊กแตนเนาะจ้า นางว่าสิเก็บตรงนี้ละ งามงาม งามหลาย แครอทป่าเนาะจ้า แครอทป่า มันก็จะเป็นทุ่งข้าวบาร์เลย์เนาะจ้าเนาะ เห็นหยังบ่จ้าทุกคน นางก็เก็บตามข้างทางไปนี่ละจ้า เอาดอกที่มันเป็นอันนี้บานแล้วเนาะจ้าเนาะ อันนี้เขาก็ อันนี้เอา Wow, it's very big bird. โอ้ ปู <laughs> ได้ปู to the sea. นก นก Oh my God, look at that. โอ้ย นกจ้า นก นกอีหยังก่อ อ้ายบอกเมื่อกี้นี่จ้า นางบ่ได้สนใจนกเท่าใด โอ้ พุ้นนะจ้า หญ้าหวานเนาะจ้า ป๊าด กอบักใหญ่จ้าทุกคน ตอนจะเป็นดอกบานแล้วนี่ มันจะบานแล้ว นี่จ้า โอ้ย ร่วง <laughs> เอาไปให้เขาเกิดต่อ อันนี้ก็เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็จะบานเนาะจ้าเนาะ นี่ เต็มอยู่จ้า หลายหลาย ให้เพิ่นบาน เอาไปปลูกได้จ้าทุกคน โอ้ เยอะมาก โอ้ หลายหลายจ้าพุ้นนะ <laughs> You okay? <laughs> Scary. Hello. Bye bye. Bye bye. Good afternoon. Have a good day. Hello again, cow. โอ้ ฟาร์มวัวเลยค่ะทุกคน รถจอดหลายกว่าเก่าจ้าทุกคน รถมาหลายกว่าเก่า โอ้นะ โอ้ จ้าทุกคน กำลังจะเดินไปหาด ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินเนาะจ้าเนาะ เบิ่งน้ำทะเลลงจ้า น้ำทะเลลงเขาเจ้าเต็มชายหาดเลย พู้นจ้า นี่ค่ะทุกคน โอ้ สาหร่าย งามจ้ะ งาม Fresh water. ว้าว เบิ่ง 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 อ้ายเฮ็ดหยัง สิล้างหน้าได้นี่ อุ๊บ อีดี ล้างหน้าล้างหัวจ้า ไป อยู่ข้างทะเลอะเนาะจ้าเนาะ จ้ะ โอ้ That I see Saint Martin. They fly inside. Over there. That's some, not many. เห็นนกจ้ะ นกแซนมาร์ติน บินเข้าในน้ำจังซี่ล่ะ อันสิเป็นฮูอยู่ เด้ แต่ว่าบ่หลาย บ่หลาย ตรงนี้บ่หลาย โอ้ เขาเจ้า เบิ่ง เขาเจ้าพาลูกพาหลานมาเดินเล่นจ้ะพุ้นน่ะ คนหลายแล้ว เห็นจ้ะ คนกำลังหลายเนาะจ้ะ ช่วงนี้ งามจ้ะ งาม ตรงนี้ก็จะเป็นผาเนาะจ้ะเนาะ เป็นหน้าผา ยังเจอแมงละงำจ้ะทุกคน แมงละงำทะเล หลายหลาย <laughs> อยู่ในนี่เนาะจ้ะเนาะ มันหลบ มันหลบอยู่ ตอนแรกนึกว่ามันกุ้ง ก็สิมีกุ้งพร้อมแล้วจ้ะ กุ้งทะเล กุ้งน้อยทะเล กุ้งฝอย ยังเห็นตัวหนึ่งคือแมงละงำบ้านเฮานี่ล่ะ งามๆ ถึงว่าเด็กน้อยหลายๆ เนาะจ้ะ เขาเจ้าพาลูกพาหลานมา น้ำทะเลลงสิก็จะเห็นธรรมชาติ เห็นธรรมชาติ เห็นสัตว์เล็กๆ น้อยๆ สัตว์น้อย สัตว์นี่ เห็นกุ้ง เห็นปลาน้อย ลูกๆ เขาเจ้าพาเด็กน้อยมาย่าง คนนึงก็ขึ้นเขาไป ให้ลูกประมาณขวบหนึ่งนั่นแหละเดิน ขวบ 2 ขวบนี่แหละจ้ะ เดิน แต่เพิ่นก็อุ้มเอาอยู่ดอกว่า เอาลูกมาเรียนรู้ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ทุกคน เบิ่งฟอสซิล โอ้ย อย่างสวย สวยมาก Look at this. สวยมากค่ะทุกคน อันนี้ก็สวย ฟอสซิลนะจ๊ะเนาะ หลายหลายจ้ะทุกคน โอ้ หลายคักหลายแน่ อู้ เยอะ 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 ยังเยอะ ยังเยอะค่ะทุกคน อุ้ย big one over there อยู่นำอ้าย ไปเบิ่งนำอ้าย พุ้นนะจ้า อันเล็ก อันน้อย อันนี้ก็สวยมาก อันนี้สวยมาก อันนี้ก็สวย อู้ เยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำอ้ายกัน Which one? อู้ look at that. There, there, there. ว้าว ป๊าดโธ่ ฟอสซิลจ้าทุกคน งามคักอีหลี งามงามจ้าทุกคน ฟอสซิล ฟอสซิล ป๊าด อันบักใหญ่ เบิ่งมือนางส่ำนี้เนาะ เบิ่งผลจ้ากะสิอ้อมมาพี้ล่ะ เต็มไปเบิดเลยจ้า นี่แม่นเบิดเลย ฟอสซิล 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 หอยใหญ่ เนี่ย ป๊าดโธ่ โตอีหยังนะจ้านี่ โอ้ อันนี้สวยมาก It's so beautiful.
ป๊าดโธ่ เบิ่งจ้า งามคัก ว้าว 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 ป๊าด อันบักใหญ่จ้า อันบักใหญ่ ใหญ่คัก ป๊าด งาม งาม งามคัก งามแน่ อันนี้สวยมาก จ้าทุกคน โอ้ คนเยอะ คนกำลังหลายจ้ะ คนกำลังหลาย งามงามจ้ะ คนกำลัง เขาเจ้าพาลูกหลานมาเล่น เล่นน้ำ พายเรือ เดินเล่น จับปู จับปลา จับกุ้งนะจ๊ะเนาะ ฟอสซิลหลายหลายเด้อจ้ะนี่ ฟอสซิลหลายคัก รถก็จอดเต็มเลยจ้ะ ฮอดรถแล้วจ้ะทุกคน บอกว่ารถเขาเจ้าจอดเต็มเลย รถหลายเลยจ้ะตอนนี้ รถหลายคักจ้ะ เดี๋ยวนั้นก็จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั๊กแตนน้อย น้อยน้อย น้อยคักเลยทุกคน เนี่ยล่ะ
I know we got these.
แกล้งเขา
I wonder if it picks you up when you're
โอ้ย ตัวเล็กมากเลย เอาไปแล้ว ค่าจอดรถ 6 ปอนด์จ้ะ อยู่นี่ จอด 6 ปอนด์ จอดได้เบิดมื้อ 6 ปอนด์กะ 6 4 24 240 บาทจ้ะ ต่อวัน แต่ว่าจะบอกว่าคนหลายหลายจ้ะทุกคน คนจอด คนมา คนมาหลายคัก <laughs> คุ้มค่าจ้ะทุกคน งามงาม เดินจนปวดขานะ ปวดขาไปเบิดเลยจ้ะ รถจอดเต็มเลย ก็ยังบ่หลายปานใด แต่ว่าก็มื้อนี้มีกีฬาเนาะจ้ะเนาะ บ้านนี้งามงามจ้ะทุกคน งามคัก พุ้นน่ะ มุงด้วยไผ่หญ้าเนาะจ้ะเนาะ มุงด้วยหญ้า งามจ้ะ งามคัก เป็นคาเฟ่ รีสอร์ท ร้านอาหารข้างๆ โอ้ ตรงนั้นเป็นท่าเรือธรรมชาติใหญ่อันดับ 2 ของโลกเนาะจ้ะเนาะ ท่าเรือแบบธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เป็นเขื่อนอิหยัง ฮาร์เบอร์ โดยธรรมชาติ บ่แม่นมนุษย์สร้างเนาะจ้ะ โอ้
Not today, though.
วัง Castle.